รูปที่1ครับรูปที่1ใช่สี่เหลี่ยมมุมฉากไหมครับรูปที่1ไม่ใช่สี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับเพราะว่าอะไรครับด้านนี้กับด้านนี้ด้านนี้ไม่ใช่มุมฉากเนาะเราเจอแค่ฉากเดียวนะครับ รูปที่2ใช่สี่เหลี่ยมมุมฉากไหมครับรูปที่2เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับถ้าน้องๆสังเกต สี่เหลี่ยมมุมฉากรูปที่3ล่ะครับน้องๆรูปที่3ตรงนี้ไม่ใช่ใช่ไหมครับ มีแค่ มุมเดียวนะครับรูปที่4ล่ะครับรูปที่4ถ้าน้องๆดูดีเป็นมุมฉากทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ ทั้งทุกด้านนะครับทุกมุมเป็นมุมฉาก90องศา ต่อไปรูปที่5นะครับเราเจอแค่2มุมใช่ไหมครับมุมนี้ไม่ใช่มุมนี้ไม่ใช่รูปที่6นะครับไม่ใช่ทั้ง4มุมเลยนะครับรูปที่7รูปที่7ก็ใช่เนาะรูปที่7ก็ใช่นะครับ รูปที่8รูปที่8น้องๆลองเล็งดีๆนะครับมุมนี้ไม่ใช่ไม่ใช่มุมนี้ก็ไม่ใช่นะครับเหมือนจะมีแค่มุมเดียวนะครับดังนั้นรูปที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากคือ2รูปที่4ใช่ไหมครับรูปที่7นะครับมีทั้งหมด3รูปนะครับ